การแผ่เมตตาเพื่อคลายเวรกรรมในใจ ใจที่ยังไม่เป็นอิสระ มนุษย์เราทุกคนย่อมเคยมีความขัดแย้งมีเรื่องบาดหมาง หรือแม้แต่ถูกกระทำให้เจ็บปวดบางครั้งความเจ็บนั้นไม่ใช่แค่ในระดับกาย แต่ฝังลึกลงในใจกลายเป็นเวรกรรมในใจที่ผูกมัดเราไว้อย่างแน่นหนา บางคนอาจไม่รู้ตัวว่าแบกเวรไว้ในใจมาเป็นปีบางคนถึงขั้นเป็น10 ปี รู้สึกเกลียดโกรธเจ็บไม่ให้อภัยและเรียกสิ่งนั้นว่าความยุติธรรม เรียกมันว่าการไม่ลืมเพื่อปกป้องตัวเองจากการถูกทำร้ายซ้ำอีก แต่ในความเป็นจริงการแบกความโกรธนั้นไม่ใช่การปกป้อง แต่เป็นการลงโทษตัวเองทุกวันวันแล้ววันเล่า คำถามคือจะปลดปล่อยใจที่ทุกข์นี้ได้อย่างไร คำตอบของพระพุทธเจ้าคือเมตตา เมตตา ยารักษาใจที่บาดเจ็บ คำว่าเมตตาในภาษาพระหมายถึงความรัก ความปรารถนาดีที่บริสุทธิ์ไม่มีเงื่อนไขไม่มีความลำเอียง ไม่ใช่ความรักแบบโลกโลกที่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง แต่เป็นความรู้สึกอยากให้ทุกสรรพชีวิตพ้นจากทุกข์โดยไม่มีข้อแม้ การแผ่เมตตาจึงเป็นเครื่องมืออันประเสริฐที่ใช้เยียวยาใจไม่ใช่แค่ของผู้อื่นแต่เป็นของเราเองก่อน หลายคนเข้าใจผิดว่าการแผ่เมตตาคือการอวยพรให้คนอื่น แต่จริงๆแล้วการแผ่เมตตาคือการปล่อยความกรุณาให้ไหลผ่านใจเรา เป็นการทำความสะอาดใจเราเองจากความโกรธความเกลียดความพยาบาทที่ฝังแน่นอยู่ เวรกรรมในใจ พลังลบที่ผูกมัดวิญญาณ คำว่าเวรในทางพุทธหมายถึงความผูกใจเจ็บความพยาบาทความจองเวร ซึ่งเป็นพลังงานทางจิตที่หยาบหนักและเหนียวแน่น เวรไม่ได้อยู่แค่ในรูปของการตอบโต้กันทางกาย แต่มันอยู่ในความคิดความรู้สึกความทรงจำที่เราหยิบยกขึ้นมาฝังซ้ำๆ เช่นเคยมีใครทำร้ายเราเราก็จำไว้ไม่ใช่แค่จำแต่ยังปรุงแต่งเรื่องนั้นให้แรงขึ้นในใจเราอีก บางครั้งแค่คิดถึงเขาก็รู้สึกไม่ดีแล้ว ทั้งที่เหตุการณ์นั้นผ่านไปนานมาก การจองเวรไม่ใช่แค่การจะไปเอาคืนแต่อยู่ในท่าทีที่เราไม่ยอมปล่อยเขาออกจากใจเรา นั่นคือเรากำลังล่ามโซ่ตัวเองไว้กับอดีตโดยมีภาพของเขาเป็นกุญแจล็อก พุทธปัญญาการชนะเวรด้วยเมตตา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบท ว่า เวรย่อมไม่ระงับด้วยเวรแต่เวรย่อมระงับได้ด้วยอเวร เมตตานี้เป็นธรรมดา นี่คือสัจธรรมที่ลึกซึ้งไม่ใช่แค่คำสอนที่สวยงามแต่เป็นกฎธรรมชาติของจิต หากใครตอบโต้ความเกลียดด้วยความเกลียดย่อมไม่มีวันจบ แต่หากมีใครสักคนปล่อยวางหยุดเวียนวน เวรนั้นย่อมหยุดลงที่เขา แต่การจะถึงจุดนั้นได้ต้องฝึกต้องมีสติ ต้องรู้จักใจตัวเองก่อนว่า เรากำลังแบกอะไรอยู่ แล้วใช้เมตตาเป็นแสงสว่างค่อยๆละลายความมืดนั้นออก วิธีฝึกแผ่เมตตาเพื่อคลายเวร ขั้นที่ 1 เมตตาต่อตัวเอง เริ่มจากให้อภัยตัวเองก่อนเมตตาต่อตัวเองไม่ใช่การปล่อยตัว แต่คือการยอมรับความเป็นมนุษย์ของตนเองยอมรับว่าเราเคยโกรธ เคยเจ็บเคยผิดพลาดแต่เราเลือกจะไม่ลงโทษตัวเองซ้ำอีก ขั้นที่ 2 เมตตาต่อคนที่รัก แผ่ความปรารถนาดีให้กับคนที่เรารักคนที่ใจเราสงบเมื่อนึกถึงเช่น พ่อแม่ครูเพื่อนให้ความปรารถนาให้เขามีความสุขปลอดภัยไร้ทุกข์ ขั้นที่ 3 เมตตาต่อคนที่เฉยๆ ฝึกแผ่เมตตาให้กับคนที่เราไม่ได้รู้สึกพิเศษอะไรเช่น เพื่อนบ้านคนเดินผ่านคนขับรถแท็กซี่ฝึกให้ใจเราแผ่ออกกว้างโดยไม่เลือก ขั้นที่ 4 เมตตาต่อคนที่เราเคยมีเวร นี่คือขั้นตอนสำคัญที่สุดและยากที่สุดแต่ริยบุคคลทุกคนต่างผ่านจุดนี้มาคือ การให้อภัยอย่างแท้จริงไม่ใช่เพื่อให้เขาสบายใจแต่เพื่อให้ใจเราเป็นอิสระ ให้นึกถึงเขาแล้วกล่าวในใจเบาๆด้วยสติ ขอเขาผู้นั้นจงเป็นสุขเป็นอิสระจากความทุกข์แม้เขาเคยทำร้ายเรา ก็ขอให้เขาเจริญในธรรมขอเวรระหว่างเราสิ้นสุดลงแต่เพียงนี้ หากใจยังต่อต้านยังรู้สึกแปลกๆให้รับรู้ว่ามันยาก แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่ไม่บังคับใจแต่ก็ไม่ละความพยายาม เมื่อเมตตาเปลี่ยนใจ ปาฏิหาริย์ที่แท้จริง หลายคนพบว่าเมื่อเขาฝึกแผ่เมตตาไปนานๆใจเขาเบาขึ้น ความโกรธลดลงความฝันร้ายหายไปความสัมพันธ์บางอย่างเริ่มดีขึ้นอย่างประหลาด แม้เขาจะไม่เคยพูดขอโทษกันเลยก็ตาม นั่นเพราะพลังของจิตคือพลังจริงไม่ต้องมีคำพูดไม่ต้องมีการกระทำภายนอก แต่ถ้าใจเราเปลี่ยนพลังงานระหว่างเรากับเขาก็เปลี่ยน บางครั้งผู้ที่เคยเป็นศัตรูกลับกลายมาเป็นครูผู้สอนธรรมะที่ลึกซึ้งให้แก่ใจเรา คือสอนให้เรารู้จักให้อภัยรู้จักเมตตาโดยไม่มีเงื่อนไข ปลดปล่อยและเป็นอิสระ การแผ่เมตตาไม่ใช่พิธีกรรมไม่ใช่เพียงการนั่งหลับตาท่องคำแต่คือการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของความเกลียดชัง เมื่อใจไร้เวรไร้ความแค้น ใจย่อมสงบเป็นอิสระ เมื่อใจสงบเมตตาย่อมเกิดอย่างธรรมชาติ และเมื่อเมตตาเต็มหัวใจแม้ใครจะเคยทำร้ายเราก็จะเห็นเขาด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ไม่เห็นศัตรูแต่เห็นเพื่อนร่วมทุกข์ในสังสารวัฏ ปล่อยเขาไม่ใช่เพราะเขาดีขึ้นแต่เพราะเราเข้าใจ หลายคนเมื่อฟังธรรมเรื่องเมตตามักจะถามว่า แล้วถ้าคนคนนั้นไม่สำนึกไม่รู้สึกผิดล่ะ ถ้าเขายังทำร้ายเราอยู่ล่ะ เราจะให้อภัยได้ยังไง นี่คือข้อสงสัยที่ธรรมดาแต่เป็นกับดักลึก เพราะเราเผลอเอาเงื่อนไขภายนอกมากำหนดการฝึกภายในใจ การให้อภัยในพุทธศาสนาไม่ใช่รางวัลสำหรับคนที่กลับตัวกลับใจ แต่คือการตัดสินใจของเราว่าจะไม่เก็บเวรไว้ในใจอีกต่อไป ไม่ใช่เพราะเขาสมควรได้รับแต่เพราะเราสมควรเป็นอิสระ คนที่แบกความเกลียดไว้ไม่ใช่ผู้ที่เอาชนะแต่คือผู้ที่ถูกผูกมัด คนที่ปล่อยวางได้ไม่ใช่คนอ่อนแอแต่คือผู้ที่มีพลังภายในมากพอจะไม่ตอบโต้ นี่คือศิลปะของใจที่สุกงอมเป็นทางของผู้มีปัญญา ไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการชนะใจตัวเอง เมตตาไม่ใช่การยอมให้ถูกทำร้ายแต่คือการไม่ตอบโต้ด้วยความชั่ว การแผ่เมตตาไม่ได้แปลว่า เราต้องยอมให้ใครทำร้ายเราอีก หากมีคนยังทำร้ายเราอยู่ไม่ว่าในทางกายหรือวาจา เราต้องมีสติป้องกันตนเอง มีสิทธิ์เว้นระยะไม่ใกล้ชิด มีสิทธิ์ไม่ไว้ใจเขา แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่พยาบาทเขา เราปกป้องตนเองด้วยปัญญา แต่ไม่ลงโทษเขาด้วยความแค้น นี่แหละคือเมตตาที่ลึกไม่อ่อนไหวต่ออารมณ์ แต่ยืนอยู่บนฐานของความเข้าใจในธรรม ฝึกใจด้วยเมตตาอย่างต่อเนื่อง เห็นผลจริง ผู้ที่ปฏิบัติเมตตาภาวนาอย่างต่อเนื่อง จะพบการเปลี่ยนแปลงภายในอย่างชัดเจน ใจสงบเร็วขึ้นแม้เจอเหตุการณ์กระทบ ความโกรธเบาบางลงหรือเกิดขึ้นชั่วครู่แล้วดับ ความฝันร้ายหายไปหรือกลายเป็นความฝันที่อ่อนโยนขึ้น ปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างราบรื่นแม้กับคนที่เคยขัดแย้ง รู้สึกว่าใจตัวเองเบา มีพลังมีความสุขแม้ไม่ต้องมีอะไรมาก นี่ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มาจากการทำความสะอาดใจด้วยเมตตาทุกวัน ดังผู้ที่ชำระกระจกทุกเช้าวันหนึ่ง จึงได้เห็นแสงสว่างผ่านกระจกใส ไม่ใช่เพราะแสงเพิ่มมาแต่เพราะฝุ่นหมดไปแล้ว นิทานธรรมะ พระที่ไม่ถือเวร ครั้งหนึ่งมีพระภิกษุรูปหนึ่งเดินธุดงค์ผ่านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านบางคนไม่รู้จักพระไม่เข้าใจธรรม จึงด่าว่าท่านหยาบคายถึงขั้นปาเศษขยะใส่ พระรูปนั้นยืนนิ่งไม่โกรธไม่โต้ตอบ เมื่อชายคนนั้นเหนื่อยและหยุดท่านก็กล่าวว่า โยมเมื่อท่านนำของมาให้แล้ว เราไม่รับของนั้นจะเป็นของใคร ชายคนนั้นนิ่งไปพระจึงพูดต่อ เมื่อท่านด่าเราแต่เราไม่รับคำด่านั้นไว้มันก็กลับไปอยู่กับท่านเอง ส่วนเรายังมีแต่เมตตาไม่เปลี่ยนแปลง คนฟังบางคนเปลี่ยนไปในบัดดลบางคนยังไม่เข้าใจแต่ธรรมะได้ถูกวางลงแล้ว การแผ่เมตตาไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนคนอื่นเสมอไป แต่เพื่อให้ใจเรานั้นไม่เปลี่ยนไปตามความชั่วของใคร ยิ่งแผ่ยิ่งว่างยิ่งเบา คนที่มีเมตตาอย่างแท้จริงคือผู้ที่ใจเบาใจว่างจากเวร ใจไม่หลงติดในการแบ่งแยกเขากับเรา ใจเช่นนี้มีพลังบวกมหาศาลเป็นเหมือนตะเกียงที่ให้แสงโดยไม่เลือกจุดให้แสง การแผ่เมตตาอย่างลึกซึ้งจึงไม่ใช่แค่การขจัดเวรกรรมในใจ แต่คือการยกระดับจิตใจให้เข้าใกล้ความหลุดพ้น หลุดพ้นจากความจองเวร หลุดพ้นจากการถูกอดีตผูกมัด หลุดพ้นจากการรอคำขอโทษที่ไม่มีวันมา และสำคัญที่สุด หลุดพ้นจากความทุกข์ที่เราเผลอสร้างเอง ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด พ้นจากเวรพ้นจากภัยพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง ทั้งที่เป็นเพื่อนและไม่ใช่เพื่อน ทั้งที่ชอบและไม่ชอบ ขอความกรุณาในใจจงแผ่ไปอย่างไม่มีประมาณ เราคิดว่าเขาคือปัญหาแต่จริงๆคือใจเราที่ยึด ธรรมชาติของใจมนุษย์เมื่อเจ็บ มักโทษสิ่งภายนอก เมื่อผิดหวัง มักหาใครบางคนเป็นผู้ต้องรับผิด เมื่อถูกหักหลังใจมักร้องหาความยุติธรรมผ่านความแค้น แต่นี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเห็นต่าง ท่านเห็นว่าความยึดมั่นถือมั่น นั่นเองคือรากของปัญหา ไม่ใช่เพราะใครทำอะไรกับเรา แต่เพราะใจเราหยิบความรู้สึกนั้นขึ้นมาจำแล้วไม่ยอมวาง ลองคิดดูเงียบๆว่า เหตุการณ์ที่เคยเจ็บที่สุดในชีวิตยังอยู่หรือไม่ มันผ่านมาแล้วนานเท่าไหร่ ตัวเหตุการณ์สิ้นสุดไปแล้วหรือยัง แต่ทำไมความรู้สึกเจ็บยังอยู่ นั่นแสดงว่าเราไม่ได้ถูกทำร้ายครั้งเดียวในอดีต แต่เรายังคงทำร้ายตัวเองซ้ำๆทุกครั้งที่คิดถึงมัน และนี่เองที่เรียกว่าเวรกรรมในใจ เมตตาคือการหยุดป้อนพลังให้กับเวร การแผ่เมตตาไม่ใช่เพียงคำภาวนา แต่คือการตัดอาหารของเวร เพราะเวรเติบโตจากความโกรธความเจ็บความอยากเอาคืน แต่เมตตาคือความเข้าใจคือความกรุณา คือการเอาความดีปิดความชั่ว คือการเปลี่ยนพลังของใจจากลบเป็นบวก เปลี่ยนความรู้สึกอยากทำร้ายเป็นความอยากให้เขาเป็นอิสระจากความชั่ว เพราะเราเข้าใจว่า คนที่ทำร้ายเราในวันนั้น ไม่ได้ทำด้วยจิตที่ปกติไม่ได้ทำเพราะเป็นอรหันต์ แต่เพราะเขาก็ยังเป็นคนที่ทุกข์เหมือนกับเรา เขาอาจมีกรรมเก่าที่เขาเองก็ไม่รู้ เขาอาจถูกทำร้ายมาก่อน เขาอาจยังไม่รู้ว่ากำลังสร้างเวรใหม่ เมตตาไม่ใช่การยกโทษโดยไม่เข้าใจ แต่คือการยกโทษเพราะเข้าใจ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนกรรม มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกว่า มีอุบาสกผู้หนึ่งถูกฆ่าบุตรชายโดยชายอีกคน เขาทุกข์มากอยากเอาคืนแต่หลังจากได้ฟังธรรม จึงเลือกทางที่ต่างออกไป เขาเดินทางไปหาโจรคนนั้นแทนที่จะเอาเรื่อง เขากลับยื่นภัตตาหารให้แล้วพูดว่า เจ้าได้พรากลูกข้าไปแล้วข้าย่อมไม่พรากสติจากเจ้า หากข้าตอบด้วยความพยาบาทเวรย่อมไม่มีวันจบ ข้าขอให้อภัยเจ้าเพราะข้าอยากจบเวรไว้ที่ใจของข้าเอง วันนั้นโจรคนนั้นร้องไห้ และได้บวชเป็นพระ กลายเป็นผู้ประพฤติดีจนถึงขั้นบรรลุธรรม สิ่งที่เปลี่ยนเขาไม่ใช่กฎแห่งกรรม แต่คือพลังของเมตตา ความเมตตาไม่ใช่ของอ่อนแต่คือพลังที่แข็งกว่าทุกอย่าง ลองคิดดูให้ดี คนที่ใจอ่อนเมื่อถูกด่าอาจจะด่ากลับ คนที่โกรธง่ายเมื่อโดนทำร้ายอาจทำร้ายกลับ แต่นั่นคือการปล่อยให้ใจตนเองตกต่ำตามสิ่งรอบข้าง แต่คนที่มีเมตตาคือคนที่มีภูมิคุ้มกันของจิต เหมือนเกราะที่มองไม่เห็น เมื่อถูกกระทบใจก็ไม่สั่นไหว เมื่อถูกใส่ร้ายใจก็ไม่อาฆาต เมื่อถูกดูหมิ่นใจกลับแผ่ความกรุณา นี่คือพลังที่แท้จริง พลังที่ไม่ทำให้เราเป็นเหยื่อของกรรม แต่กลายเป็นผู้เปลี่ยนกระแสกรรมด้วยใจที่มั่นคงและเมตตา ฝึกเมตตาทุกวันใจจะเปลี่ยนชะตา เราฝึกแผ่เมตตาได้เสมอโดยไม่ต้องรอให้ว่าง แม้ขณะล้างจานเดินทางขับรถหรือนั่งเฉยๆ ให้ลองกล่าวเบาๆในใจว่า ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ขอให้เขาผู้นั้นที่ข้าขัดแย้งด้วยจงพ้นจากทุกข์ แม้เขาจะเคยทำร้ายข้าขอเวรระหว่างเราจงสิ้นสุด ข้าขอให้อภัยเขาและขอให้เขาเป็นอิสระจากกรรมชั่ว และขอให้ข้าเป็นอิสระจากเวรในใจนี้ด้วยเถิด เมื่อฝึกบ่อยๆ คำเหล่านี้จะซึมลึก เปลี่ยนเป็นท่าทีเปลี่ยนเป็นพลังเปลี่ยนเป็นวิถีชีวิต บทอวสานที่ไม่ใช่จุดจบแต่คือการเริ่มต้นของใจใหม่ เมื่อเรารู้จักแผ่เมตตาเพื่อคลายเวรกรรมในใจ เราจะพบว่าสิ่งที่เราตามหามาตลอดไม่ใช่ความยุติธรรม แต่คือความสงบ เมื่อใจสงบ เราไม่ต้องชนะใคร ไม่ต้องแก้แค้น ไม่ต้องคอยลบอดีต เพราะเรารู้ว่าแค่เราไม่ยึดเวรนั้นก็ดับแล้ว ธรรมของผู้มีเมตตาเปรียบเหมือนน้ำเย็นที่ไหลผ่านไฟ ดับเปลวร้อนแห่งเวรทั้งหลายเหลือไว้แต่ความว่างอันเป็นสุข เวรกรรมไม่ใช่สิ่งลึกลับแต่คือการซ้อนซ้ำของเจตนา ในทางพระพุทธศาสนา กรรมไม่ใช่โชคชะตาที่ลอยมาจากฟ้า แต่คือเจตนาที่เราทำคิดพูดและรู้สึกซ้ำแล้วซ้ำเล่า เจตนาเหล่านั้นจะฝังเป็นพลังงานในจิต เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่รอเวลาเติบโต หากในใจเรามีเวร มีเจตนาแห่งการตอบโต้ความแค้นความไม่ให้อภัย เมล็ดเหล่านั้นจะงอกขึ้นในรูปของ ความไม่สบายใจ ความฝันร้าย ความสัมพันธ์ที่มีปัญหา ความขัดแย้งที่กลับมาในรูปแบบใหม่ แม้บางครั้งจะเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนคน แต่รูปแบบของกรรมก็ยังเหมือนเดิม เพราะเราไม่เคยเปลี่ยนเจตนาจากลบเป็นบวก ไม่เคยหยุดการวนเวียนของเวรในใจตัวเอง แผ่เมตตา คือการใส่เมล็ดพันธุ์ใหม่ในจิต เมื่อเราฝึกแผ่เมตตาให้ผู้ที่เราเคยมีเวร เท่ากับเรากำลังใส่เมล็ดแห่งความกรุณาลงในพื้นที่เดิม พื้นที่ที่เคยเป็นความเจ็บความพยาบาทความโกรธ เรากำลังใช้ธรรมเยียวยารอยแผล เหมือนกับการวางดอกไม้ลงบนหลุมศพของอดีตที่เราไม่อยากจดจำ ไม่ใช่เพื่อลืมแต่เพื่อให้อภัยและเข้าใจ สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนความรู้สึก แต่คือการเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนของจิตอย่างลึกซึ้ง เปลี่ยนทิศทางของกรรมที่เคยหมุนลงต่ำให้ค่อยๆคลายออก เมื่อเราปล่อยวางกงล้อกรรมหมุนช้าลงจนหยุดเอง กรรมไม่ใช่สิ่งที่จะหยุดลงโดยทันที เพราะมันเกิดจากการสั่งสม แต่เมตตาคือเครื่องมือที่ทำให้วงล้อแห่งการจองเวรหมุนช้าลง ทุกครั้งที่เราแผ่เมตตา เราไม่ได้แค่ภาวนา แต่เราได้ตัดกระแสเวร เราทำให้กรรมไม่สามารถใช้ใจเราเป็นเชื้อเพลิงได้อีก เพราะเวรจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีใจยึด แต่เมตตาคือความว่างความไม่ยึดความปล่อยวาง เมตตาต่อผู้ล่วงลับ ปลดปล่อยเวรข้ามภพ หลายคนมีเวรกรรมกับผู้ที่ตายจากไปแล้ว อาจเป็นพ่อแม่ที่เคยทำร้าย คนรักที่เคยหักหลัง หรือแม้กระทั่งศัตรูที่เรายังรู้สึกแค้น แม้เขาจะล่วงลับไปนานแล้ว แต่ใจเรายังผูกไว้ ยังไม่ให้อภัย ยังไม่ยอมปล่อย รู้หรือไม่ว่า แม้เขาจะตายไปแล้ว แต่ถ้าเรายังยึดเวรนั้นก็ยังไม่ตาย และใจเรายังคงเป็นที่พักของความทุกข์นั้นอยู่ แต่เราสามารถแผ่เมตตาให้ผู้ล่วงลับได้เช่นกัน ด้วยการน้อมใจกล่าวอย่างจริงใจว่า ขอผู้ที่เคยมีเวรกรรมกับข้า ไม่ว่าจะในภพนี้หรือภพก่อน ไม่ว่าจะยังมีชีวิตหรือจากไปแล้ว ข้าขออโหสิให้ ขอเวรระหว่างเราสิ้นสุดลงณบัดนี้ ขอให้เขาได้รับส่วนบุญที่ข้าอุทิศให้ และขอให้ข้าพ้นจากพันธะของเวรในใจนี้ การแผ่เมตตาให้ผู้ล่วงลับนั้นแม้จะไม่มีใครเห็น แต่ใจเราจะรับรู้ได้ทันที เพราะความรู้สึกหนักแน่นจะค่อยๆเบาบาง คล้ายกับได้ปลดเป้ที่แบกมานานลงเสียที เมตตาคือสมบัติของผู้มีใจสูงไม่ใช่ใจอ่อน การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังภายในของผู้ที่ชนะตนเอง แม้เขาจะไม่ขอโทษ แม้เขาจะไม่รู้ว่าเรายกโทษให้ แม้เขาจะไม่มีวันเปลี่ยน แต่ถ้าใจเราเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยน เมตตาจึงไม่ใช่สิ่งที่รอให้คนอื่นสมควรได้รับ แต่เป็นของขวัญที่เราเลือกให้ เพื่อรักษาหัวใจของตนเอง ให้ไม่กลายเป็นเหยื่อของกรรมซ้ำๆ เมื่อเราหยุดการจองเวรในใจโลกทั้งใบก็เปลี่ยน เมื่อใจเราไม่มีเวร เราจะมองผู้คนต่างออกไป แม้เขาจะเคยทำผิดเราก็เห็นความเป็นมนุษย์ของเขา แม้เขาจะยังไม่เปลี่ยนเราก็ไม่ทุกข์ไปกับเขา และในวันหนึ่ง เราอาจได้พบเขาอีกครั้ง ไม่ใช่ในฐานะศัตรู แต่ในฐานะบทเรียนที่ทำให้เราโตขึ้นในธรรม การแผ่เมตตามิใช่การลืมความผิดของผู้อื่น แต่คือการเลือกไม่ให้ความผิดนั้นควบคุมใจของเราอีกต่อไป เมตตาคือสะพานจากความเจ็บสู่ความจริง ในเบื้องต้นของการฝึกแผ่เมตตา เรามักเข้าใจว่าเมตตาคือความปรารถนาดีให้คนอื่น แต่เมื่อฝึกไปนานเข้าเราจะเริ่มรู้ว่า เมตตาที่แท้ไม่ใช่การให้แต่คือการเปิด คือการเปิดพื้นที่ว่างในใจให้สรรพสิ่งได้เป็นไปตามเหตุปัจจัย โดยไม่ต้องให้เราเป็นผู้ควบคุมหรือครอบครอง เมตตาจึงไม่ใช่แค่ความกรุณา แต่คือการยอมรับความจริงของโลกว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้วดับ คนที่เคยทำร้ายเราก็เป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งในกระแสของกรรม คนเหล่านั้นไม่คงอยู่ความรู้สึกที่เจ็บก็ไม่คงอยู่ แม้แต่ตัวเราเองในที่สุดก็ไม่มีอะไรเหลือให้นึกถึงอีก เมื่อเราเห็นความจริงเช่นนี้ได้ด้วยจิตสงบ ใจจะคลายจากความต้องการให้โลกยุติธรรม คลายจากความอยากให้คนผิดสำนึก และกลับมาสงบอยู่กับความจริงว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมของแต่ละคน คนบางคนมีหน้าที่มาสอนให้เรารู้จักเมตตา ในชีวิตเราจะมีคนบางคน ที่มาในรูปแบบของศัตรูหรือผู้ทำร้ายใจ คนเหล่านี้ไม่ใช่บทลงโทษของฟ้า แต่คือบทเรียนที่ชีวิตส่งมาให้เราเติบโต บางคนมาเพื่อให้เราเรียนรู้เรื่องความเจ็บ บางคนมาเพื่อให้เราเห็นอัตตาของตัวเอง และบางคนมาเพื่อให้เราตระหนักว่า ความเมตตานั้นยิ่งใหญ่กว่าความถูกต้องที่เรายึดถือ ผู้มีปัญญาย่อมใช้ศัตรูเป็นครู ใช้บาดแผลเป็นทางเดินสู่ความรู้แจ้ง และใช้ความแค้นเป็นเชื้อเพลิงของการภาวนา จนกลายเป็นความกรุณาอันไม่มีประมาณ เมื่อเมตตาแผ่ถึงแม้ผู้มีเวรก็เปลี่ยนได้ พระพุทธเจ้าตรัสถึงพลังของเมตตาไว้หลายครั้งว่า แม้คนที่จิตอาฆาตแรงกล้า หากถูกกระแสเมตตาของผู้ปฏิบัติธรรมสัมผัส จิตของเขาก็อาจอ่อนลง เวรที่เคยผูกไว้ก็อาจคลายโดยไม่ต้องพูดอะไรเลย มีพระสูตรหนึ่งกล่าวถึงพระมหาโมคคัลลานะ เมื่อครั้งท่านถูกรังควานโดยอสูรกาย ท่านมิได้สู้กลับไม่ได้ด่าไม่ได้อาฆาต แต่กลับแผ่เมตตาด้วยจิตอันบริสุทธิ์ อสูรตนนั้นถึงกับร้องไห้และเปลี่ยนตนเองจากความมืดเป็นแสง แสดงให้เห็นว่า เมตตาที่แผ่จากใจที่ฝึกดีแล้ว ไม่ใช่เพียงอารมณ์อ่อนโยน แต่คือพลังงานที่เปลี่ยนสนามกรรมของผู้รับได้จริง เวรกรรมไม่สามารถอยู่ได้ในใจที่ไร้ความยึด การฝึกเมตตาเป็นประจำ โดยเฉพาะต่อคนที่เคยทำร้ายเรา จะทำให้ภาพจำในใจเริ่มเปลี่ยน จากเดิมที่ภาพนั้นมาพร้อมความแค้นความเจ็บความโกรธ เมื่อเราฝึกแผ่เมตตาซ้ำๆภาพนั้นจะเริ่มเบาบาง เจ็บน้อยลงคิดถึงน้อยลงและท้ายที่สุด ไม่มีอะไรให้ยึดอีกต่อไป นี่แหละคือกระบวนการคลายเวรที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะอีกฝ่ายมาขอขมา ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ถูกลบ แต่เพราะใจของเรานั้นเปลี่ยน กลายเป็นใจที่ไม่อิงอดีต ไม่คาดหวังอนาคต และไม่หลงไปกับอารมณ์ชั่วคราว การแผ่เมตตาคลายเวรกรรมในใจ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เคยมีเวรมีกรรมต่อกันกับข้าพเจ้า ไม่ว่าจะในภพนี้หรือภพก่อนไม่ว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือล่วงลับไปแล้ว ข้าพเจ้าขออโหสิขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขอให้เวรนั้นจงสิ้นสุดลงในบัดนี้ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นอิสระจากความพยาบาท ขอให้ใจนี้เป็นที่พักของเมตตามิใช่เวร และขอให้เขาผู้นั้นผู้เคยสร้างความเจ็บปวดให้ข้าพเจ้า ได้รับแสงสว่างแห่งธรรม ได้รู้จักความสุขที่แท้จริง และได้พบทางแห่งการพ้นทุกข์ ข้าพเจ้ามิได้ปรารถนาให้เขาทุกข์ มิได้จองเวรต่อไป เพราะข้าพเจ้าเลือกเป็นผู้จบเวรด้วยตนเอง เมื่อเราเป็นผู้จบเวรชีวิตจึงเริ่มต้นใหม่ ในที่สุดแล้ว การแผ่เมตตาไม่ใช่เพียงการให้คนอื่น แต่คือการคืนพลังให้ตนเอง คือการเลือกไม่เดินต่อบนเส้นทางแห่งความเจ็บซ้ำ คือการหยุดสร้างกรรมใหม่จากอารมณ์เก่า เมื่อใจวางเวรปัญญาจะเกิด เมื่อปัญญาเกิดใจจะเข้าใจว่าทุกสิ่งที่ผ่านมา ไม่ใช่เพื่อทำลายเรา แต่คือเพื่อสอนให้เรารู้จักความหลุดพ้น เวรที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เวรที่ทำให้เจ็บ แต่คือเวรที่ทำให้ใจเรามืด และการให้อภัยที่ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่เพื่อใครแต่เพื่อปลดปล่อยใจเราจากความมืดนั้น